เอ่อเข้า ของห่วงถึงอ่า เตรียมใจทัน
ตอนหน้าเล่นผลไม้ก็ได้
ตอนหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า นะ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เออเล่นแบบที่เราเล่นเออ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
อ่า
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
สาวเมืองเพ ชร
หยุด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 เอาก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนต้องลงก่อนต้องลงก่อน
ขนาด
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ พี่ผู้หญิงนะอะไรโย
เลิกแถได้แล้ว
ทำ
ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ทำอ่ะ
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
เมื่อไม่มี ค่าไหนก็ให้ไผ่พงศธรอยู่นี่เอง
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
ชมครับและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและการถ่ายทอด พินีสามสิบครับซึ่งคู่เอกของรายการคืนนี้ครับซ้ายฟ้าผ่าเสมาเพชรแฟร์เทคมวยซ้ายอาวุธคมจากเชียงใหม่จะเปิดศึกแย่งชิงความเชื่อมั่นกับก้าวหน้าสจโต้งประจีมวยซ้ายเก๋าเกมจากเมืองคอนที่ขอกลับมาชกมวยไทยนวมเล็กอีกครั้งจะเจอกันในรุ่นแบนตัมเวทติดตามชมได้อีกครู่เดียวครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ สตังเวโหติมันตนาสัตบุรุษย่อมมีการปรึกษาหารือกัน
ซาบานาน่ากระดังไม่ควรแต่บาปทั้งปวงจ้ะ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุเพลิงไหม้ภูเขาขยะเกิดขึ้นที่จังหวัดชวาตะวันตกของอินโดนีเซียนะครับส่งผลให้ควันพิษนั้นลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณทางการท้องถิ่นต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันพร้อมเตือนประชาชนให้อยู่แต่ภายในบ้านครับหลังจากเริ่มมีประชาชนที่ล้มป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจกันแล้วลาไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามัคคีคือการเห็นแก่บ้านเมืองและช่วยกันทุกวิถีทางเพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้เข้มแข็งด้วยการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
ซีรีส์ตอน
ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างตรงไปตรงมานึกถึงประโยชน์ส่วนรวมนั้นคือความมั่นคงของบ้านเมือง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร